ครับ แต่ถ้าเอาตามทฤษฎีของผมที่คิดว่าใครจะชนะกันแน่ ผมคิดว่าไททันสปีกเกอร์แมนชนะครับ ด้วยระยะการโจมตีของไททันสปีกเกอร์แมนที่มากกว่าไททัน TV Man มากๆเลยนะครับ และไททันสปีกเกอร์แมนสามารถบินได้อีก ผมมองว่า TV Man ยังด้อยกว่าเรื่องนี้มากๆเลยครับ และในตัวของไททัน TV Man เองเนี่ย ก็ไม่สามารถสะกดจิตไททันสปีกเกอร์แมนได้อีก แต่ไม่แน่ในตอนต่อไปเนี่ย เราอาจจะได้เห็นไททันคาเมล่าแมนโผล่เข้ามาช่วยนะครับทำไมผมถึง